เตรียมตัวให้พร้อม Galaxy S27 Ultra อาจจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีสแกนใบหน้าที่ปฏิวัติวงการ ซึ่งจะทำให้การปลดล็อกโทรศัพท์ของคุณรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม ข่าวดีสำหรับแฟนๆ Samsung นอกเหนือจากการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแบบอัลตราโซนิกที่คุ้นเคยใน Galaxy S Series แล้วดูเหมือนว่า Samsung กำลังซุ่มพัฒนาระบบสแกนใบหน้าแบบใหม่สำหรับ Galaxy S27 Ultra ที่จะมาแทนที่ระบบสแกนใบหน้าแบบ 2 มิติที่ใช้กล้องหน้าแบบเดิมๆ และเทคโนโลยีใหม่นี้คืออะไร ข้อมูลนี้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออย่าง Spigo 19726 บน X Twitter เดิม ซึ่งได้เปิดเผยข้อมูลจากเฟิร์มแวร์ทดสอบเบื้องต้นของ Galaxy S27 Ultra ที่มีการกล่าวถึง Polar ID v1.0 ภายใต้กรอบความปลอดภัยทางชีวมิติ Biometric Security Framework โดยระบบนี้ถูกอธิบายว่าเป็นระบบยืนยันตัวตนด้วยแสงโพลาไรซ์ แสงโพลาไรซ์คืออะไร พูดง่ายๆก็คือเทคโนโลยีที่ใช้แสงชนิดพิเศษในการสแกนใบหน้าของคุณ โดยจะวิเคราะห์ลักษณะเฉพาะของผิวหนังในระดับที่ละเอียดอ่อนมากๆ ซึ่งจะช่วยให้การปลดล็อกมีความแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน ระบบนี้ทำงานอย่างไร จากข้อมูลที่ได้รับมาระบบนี้จะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ Accessory ด้านหน้าและ Secure Enclave ใหม่ที่ชื่อว่า BioFusion Core ซึ่งจะช่วยให้การปลดล็อกรวดเร็วทันใจด้วยเวลาเพียงแค่ 180 มิลลิวินาทีเท่านั้น ข้อดีที่น่าสนใจของเทคโนโลยีนี้ ปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้วยการใช้แสงโพลาไรซ์ทำให้ยากต่อการปลอมแปลงใบหน้าของคุณ ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแสงแบบไหน หรือแม้กระทั่งคุณใส่แว่นกันแดด หรือหน้ากากระบบก็ยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ข้อมูลนี้มาจากแหล่งข่าวที่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก และยังเร็วเกินไปที่จะสรุปอะไรได้ เพราะ Galaxy S27 Ultra มีกำหนดเปิดตัวในปี 2027 เลยทีเดียว ข้อคิด ตอนนี้ Samsung กำลังมุ่งเน้นไปที่การพัฒนา Galaxy S26 Series ที่มีกำหนดเปิดตัวในช่วงต้นปี 2026 ดังนั้น เราคงต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปว่าเทคโนโลยี Polar ID v1.0 นี้จะถูกนำมาใช้จริงใน Galaxy S27 Ultra หรือไม่ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าเทคโนโลยีสแกนใบหน้าแบบใหม่นี้จะช่วยให้ Galaxy S27 Ultra น่าสนใจมากขึ้นหรือไม่ คุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะสามารถแก้ปัญหาการปลอมแปลงใบหน้าได้จริงหรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย